สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆ เป็นประจำนำมาฝากกันเช่นเคยสำหรับผลการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Electric Cup นะครับ Mitsubishi Electric Cup ต้องบอกว่ารายการนี้นะครับ สุดมันมากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละทีมนะครับ ก็มีดีไม่แพ้กันนะครับ เรามาดูในกลุ่มทีมชาติไทยของเรานะครับ ที่ออกไปเยือนทีมชาติสิงคโปร์ทั้งคู่แข่งไป สอง นัด ชนะ สอง นัดรวดเหมือนกันนะครับ แต่ไทยเป็นผู้นำเพราะว่ามีประตูได้เสียดีกว่านะครับ ก็คือบวก สิบเอ็ด นะครับ จาก สอง นัดที่ผ่านมา โดยสิงคโปร์บวก ห้า นะครับ จาก สอง นัดที่ผ่านมาเลยทำให้ไทยนะครับ มีลูกได้เสียดีกว่านะครับ โดยเกมนี้นะครับแข่งขันกัน ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับค่ำคืนเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า เปิดเกมมาได้ครึ่งชั่วโมงต้องบอกว่าช็อกแฟนบอลชาวไทยเลยนะครับ ทีมชาติสิงคโปร์ออกนำทีมชาติไทยไปถึง สอง ประตูต่อศูนย์แต่ยังดีครับช่วงท้ายของครึ่งแรกนะครับ เป็นแพทริกนะครับ ตีตื้นขึ้นมาเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งทำให้ทีมชาติไทยนะครับ ลงมาเล่นในครึ่งหลังแบบมีกำลังใจนะครับ แล้วก็ สู้ฟัดเหมือนเดิมนะครับ โดยไม่มีผ่อนเกมเลยนะครับ ทีมชาติไทยชุดนี้ต้องชมเชยนะครับว่านะครับ ไม่มีเหนื่อยเลยนะครับ ก็คือบทเข้าใส่สิงคโปร์เจ้าถิ่นนะครับ จนมาได้ลูกตีเสมอจากนะครับ สุพนัทเหมือนตามงเข้าไปเป็นลูกตีเสมอ สองสอง แล้วก็มา แล้วก็มาขึ้นนำโดยพีระดลนะครับ ฉ่ำรัศมีนะครับ มาขึ้นนำสามประตูต่อสองแล้วก็มาปิดท้ายด้วย ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ ในลูกที่สี่ทำให้เกมนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเรา พลิกแซงเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ต้องบอกว่า สุดมันจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยของเรามี เก้า คะแนนเต็มจากการลงสนาม สาม นัดที่ผ่านมานะครับ โดยนัดสุดท้ายก็จะเจอกับกัมพูชานะครับ ที่ ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้กับ ทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ให้ได้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปสั้นๆ กระชับกระชับแบบนี้ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ